แปลงนิดหน่อยเขากะว่าเขาจะพาเด็กๆไปพักที่โรงแรมในเขตใกล้แล้วก็เดินทางต่ออีกประมาณสามชั่วโมงไป ยัง จังหวัดลับลานก็คือคุณย่าเขาทำขนม ขนมนี่ถุงเบ้อเร่อเลยเขาบอกว่าให้แบ่ง เป็น ข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูป
เฉพาะกิจที่ดีมากๆเลยค่ะเวลาเราหิวเวลากลางคืน
สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะวันนี้นิวจะชวนเพื่อนๆมาช่วยนิวเก็บของค่ะเตรียมของนะคะ เตรียมแพ็คของเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปลุยเมืองหนาวค่ะเพราะว่าอาทิตย์หน้าเด็กๆปิดเทอมหนึ่งอาทิตย์นะคะเราก็เลยมีแผนที่จะ ไป พาเด็กๆไปเที่ยวเล่นสกีค่ะอีกจังหวัดหนึ่งซึ่งชื่อจังหวัดลับลานนะคะถ้านิวจำไม่ผิด ซึ่งตอนนี้นิวกำลังเก็บของอยู่แล้วก็จะเดินทางในเช้าวันพรุ่งนี้เรายังไม่แน่ แน่ใจว่าจะเดินทาง ช่วงกี่โมงนะคะประมาณแต่ถ้าเกิด ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็กะกันเอาไว้ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้านะคะเพื่อที่ว่าจะไปถึงจุดหมายไม่ต้องช้ามาก ระยะทางที่เราจะไปจากที่บ้านไปถึงที่นั่นนะคะจริงๆแล้วอ่ะสิบชั่วโมง แต่ว่าคุณซีเจเขามี มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเขากะว่าเขาจะพาเด็กๆไปพักที่โรงแรมในเขตใกล้ๆของเมืองที่เราจะไปนะคะเมืองลับลานค่ะก็จากที่นี่ไปที่นั่นก็ประมาณ โรงแรมที่เราจองไว้นะคะประมาณเจ็ดชั่วโมง ซึ่งก็กะว่าจะพาเด็กๆพักผ่อนก่อนแล้วก็นอนค้างที่ โรงแรมคืนนึงนะคะแล้วก็เดินทางต่ออีกประมาณสามชั่วโมงไป ยัง จังหวัดลับลานนะคะที่เป็นจุดหมายที่เราจะไปเที่ยวเล่นสกีกันค่ะซึ่ง ที่ลับลานเนี่ยเราได้ทำการจองบ้านไว้บ้านตากอากาศสำหรับเล่นสกีนะคะซึ่งเราไม่รู้ว่าหน้าตาบ้าน จริงๆแล้วจะเป็นยังไงเราเห็นแต่ในรูปเนาะซึ่งเราจะ ไปให้ทันประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงเออสิบเอ็ดโมงเช้าไม่ใช่สิบเอ็ดชั่วโมง สิบเอ็ดโมงเช้าเพราะเรามีนัดรับกุญแจแล้วก็รับที่จอดรถค่ะ วันนี้นิวก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาดูว่านิวเตรียมอะไรไปมั่งแต่วันนี้จะบอกเลยว่าคุณย่าน่ารักมากค่ะมารับน้องหมาไปตั้งแต่ตอนเย็นเลยค่ะเขาบอกว่านิวจะได้มีเวลาในการแพ็คของแล้วก็ช่วยคุณซีเจแพ็คของนะคะแต่ที่น่ารักก็คือคุณย่าเขาทำขนม ขนมเป็นขนมมะพร้าวอบนะคะ อบเตานะคะ ปั้นๆแล้วก็อบให้นิวห่อไปทานในรถนะคะแล้วก็ขนมปังนี่ถุงเบ้อเร่อเลยเขาบอกว่าให้แบ่งแช่ห้องฟิตไว้ คุณย่าเพิ่งเอามาวาง เดี๋ยวเอามาให้แล้วก็รับน้องหมาไปด้วยหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ คุณย่าน่ารักมากเลยเห็นไหมคะ ทำมาให้เยอะมากเนี่ยคุณย่าทำเมื่อคืนนี้เขาบอกเพิ่งเสร็จเมื่อคืนนี้เลยนะคะแล้วก็ แบ่งเอามาให้นิวเพื่อที่จะเอาไว้เอาไว้ให้เด็กๆทานในรถจะได้ ไม่ต้องแวะข้างทางบ่อยเนาะ ส่วนนิวก็ซื้อของนิวไปร้านจีนค่ะซื้อของร้านไทย ส่วนอันนี้นะคะ ไม่ขยับกล้องไม่ได้เนาะอันนี้เดี๋ยวนิวจะทำเป็นแซนด์วิชห่อไปในรถนะคะ เวลาคุณซีเจขับรถนิวจะได้เขาจะได้มีอะไรทานรองท้องเนาะเผื่อกันไว้เวลาจะเดินทางกันแต่เช้าเนาะ ส่วนนี้นิวไปร้านจีนมานิวไปซื้อนี่มาค่ะที่นิวจะห่อไปนะคะ ก็น้ำรินเขาต้องการ คือถุงใหญ่แต่แบบ ไม่เยอะไม่ไม่เยอะมากนะคะก็คือขนมของน้ำรินเขาของโปรดนะคะแล้วก็ เป็นข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูปค่ะ ในกรณีฉุกเฉินนะคะเดี๋ยวจะซื้อไข่เพราะว่าที่นั่นก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหละมีร้านค้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะก็จะซื้อไข่ไปต้มแล้วก็ทานคู่กันนี้ เวลาเราคิดถึงอาหารไทยค่ะเพื่อนๆแล้วนิวก็เอามาม่าอันนี้ไปด้วยรสต้มยำใช่ไหมต้มยำกุ้งอันนี้นิวเอาไว้ทานของนิวเองแล้วก็อันนี้ก็คือของน้ำรินนะคะของคุณน้ำรินแล้วก็ของคุณทารากอนนะคะสองพี่น้องค่ะ แล้วก็ นิวเอานี่ไปด้วยคือที่เยอะเนี่ยคือนิวซื้อหลายหลายห่อค่ะแต่แบบยี่ห้อเดียวคือแบบเดียวกันเนาะแล้วนิวเอาผักกาดดองไปด้วยเผื่อแบบว่าอากาศเย็นๆเนาะก็ก็จะซื้อก็จะได้ทานกับข้าวข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิที่นี่จะเป็นข้าวหอมมะลิของอินเดียค่ะที่แบบว่าเป็นถุงแยกๆต้มในน้ำแล้วเขาก็จะสุกนิวก็กะว่าจะซื้อเดี๋ยวไปซื้อปลายทางเอาเนาะไม่ต้องห่อไป เพราะมีที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะไม่ต้อง ไม่ต้องห่อไปเนาะ ก็คือนิวเอาไปอย่าง เนี่ยคือเหมือนกันเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้คุณซีเจเขาห่อตอนนี้คุณซีเจกำลังพักอยู่ค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งประชุมเสร็จ นิวก็เพิ่งเลิกงานเสร็จยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยก็อยากจะตั้งกล้อง ชวนเพื่อนๆมาดูว่านิวแพ็คของก่อน นี่ก็คือ เอาไปแค่นี้ค่ะเพราะเราไปแค่อาทิตย์เดียวนะคะ กับวันอาทิตย์ค่ะส่วนเครื่องดื่มก็เดี๋ยวไปดื่ม ไว้สำหรับดื่มในรถนะคะคุณซีเจชอบดื่มมากค่ะเป็นวิตามินนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวของคุณน้ำรินค่ะแล้วก็ของพี่ทารากอนน้ำส้มคั้นค่ะก็เดี๋ยวแช่เย็นพอตอนเช้าแล้วก็ใส่เป้ ใส่กระเป๋าเป้สีเขียวนี้นะคะ เอาไว้ในรถเพื่อที่ว่านิวก็จะคอยส่งคอยเสิร์ฟให้เด็กๆแล้วก็คุณซีเจเขาแต่นิวก็จะสลับขับกับคุณซีเจนะคะ และส่วนอุปกรณ์การเล่นสกีคือเราทำการ เก็บแพ็คเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะบนกล่อง กล่องที่ติดอยู่หลังคารถนะคะเป็นกล่องสำหรับแพ็ค เกี่ยวกับสกีเกี่ยวกับ หมวกกันน็อกทุกอย่างนะคะคุณซีเจเขาจะเช็คอีกรอบนึงแต่ว่าเราได้ทำการแพ็คไปเรียบร้อยแล้วและนี่ก็คือของทั้งหมดที่นิวจะนำไปนะคะ เดี๋ยวนิวให้ดูนิวขยับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะหน้าตานะคะที่นิวจะห่อเอาไปพรุ่งนี้นะคะ ขนมปังที่คุณย่าอบให้นิวคงจะไม่เอาไปทั้งหมดนะคะนิวจะแบ่งเอาไว้แล้วก็จะแช่ห้องฟิตไว้นะคะและนี่ก็คือ อาหารไทยค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะแบบเป็นอาหารเฉพาะกิจที่ดีมากๆเลยค่ะเวลาเราหิวเวลากลางคืนเนาะ ก็ก็ก็เดี๋ยวมา มาดูเนาะว่าพรุ่งนี้จะเดินทางอากาศการเดินทางจะเป็นยังไงเนาะยังไงก็เดี๋ยวนิวพาเพื่อนๆไปดูกระเป๋ากระเป๋าเกี่ยวกับอุปกรณ์สกีนะคะรองเท้าหมวกกันน็อกเนาะเดี๋ยวนิวเดินไป โอเคค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ คือ เราเช่ามานะคะคือของใครของมันค่ะของพี่น้ำลีเอ้ยของน้องน้ำลีนพี่ธารากรแล้วก็ของนิวแล้วก็ของคุณซีเจนะคะก็จะมีรองเท้าหมวกกันน็อกเนาะแล้วก็มีแว่นตา กันลมกันแดดเนาะเผื่อแดดแรงเนาะ เดี๋ยวจะได้ไม่แสบตาเวลาเล่นสกีเนาะและนี่ก็เป็นกระเป๋า อุปกรณ์ในการเล่นสกีนะคะซึ่งคุณซีเจเขาจะทำการแพ็คนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆนิวตั้งกล้องอีกรอบนะคะเพื่อที่จะมาล่ำลากันสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆค่ะเพื่อที่จะชวนเพื่อนๆมาดูมาช่วยนิวเก็บของเนาะเตรียมตัวไปลุยเมืองหนาวค่ะพาสามแสบมดตะนอยไปลุยเมืองหนาวค่ะก็ก็เดี๋ยว ดูกันว่า วิวบรรยากาศที่ตามข้างทางนะคะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนิวจะคอยเก็บภาพ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะเพราะว่าจากที่ดูข้อมูลใน YouTube ใน การคอมเมนต์ต่างๆความการแสดงความคิดเห็นต่างๆเขาบอกว่าเมืองลับลานเป็นเมืองที่สวยมากค่ะเป็นเมืองที่ ยังไงอะ มีวัฒนธรรมของเขาซึ่งซึ่งเราก็อยากจะไปเนาะแล้วก็สถานที่ที่เราจะไปเนี่ยก็เป็นสถานที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมในการเล่นสกีนะคะบรรดาคนที่ชอบเล่นสกีแล้วก็ ครอบครัวค่ะบรรดาแบบ ครอบครัวต่างๆที่เขาชอบเล่นสกีกันแล้วแบบเป็นกีฬาแบบนี้นะคะก็ก็ไปกันเยอะมากซึ่งนิวก็อยากจะเห็นว่าเป็นยังไงเนาะยังไงก็เดี๋ยวไปเที่ยวกับนิวกันเนาะพรุ่งนี้นิวก็จะเดินทางเนาะยังไงก็สำหรับคลิปนี้นิวก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราทางช่อง New Story นะคะครอบครัวมดตะนอยค่ะแล้วเดี๋ยวนิวจะทำเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะคะในการเดินทางตะลุยเมืองหนาวค่ะในเมืองลับลานนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋าโชคดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย